เพลงอะไรในเวลาไปนานะ จะได้เสียบแฟลชไดรฟ์ฟังไปนาไปนา <laughs> ช่วงนี้ทำนานะครับ อีสานลงนาลงทุ่งนาหนีโควิดนั่นแหละ มันไม่ดังนะครับ เป็นที่สวิตช์หรือเปล่า ส่วนมากเป็นที่สวิตช์เนาะ นะครับ มาทำให้เพื่อนดูนะครับ เผื่ออยากจะ ซ่อมพูดถึงเนาะ ของพ่อใหญ่ไหว โอ้มีหอดกระดาษกาไก่ มีแบตเตอรี่อยู่สามอัน มีไฟหรือเปล่าไม่รู้นะ อย่าลืมดูนะครับ แบตเตอรี่มีไฟหรือเปล่า แบตเพิ่งซื้อบางทีสวิตช์มันค้าง แบตมันก็หมดได้เช่นเดียวกัน วัดแบตเตอรี่ไม่ต้องไปวัดไฟโวลต์มันนะวัดแอมป์นะสองร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์ในวัดเข็มมันชี้สุดก็มีไฟแล้ว มีไฟนะ เสียเวลาไปวัดแรงดันมันขี้เกียจคำนวณเนี่ย มันมีกระแสโอเคนะ มีไฟนะแบตเตอรี่ผ่านนะครับ ผ่านแล้ว ตอนนี้ก็มาดูเนี่ย เพื่อเป็นการประหยัดเวลาอะไรอย่างนั้นนะครับ บางทีการทำตามขั้นตอนมันก็ทำให้เสียเวลา พอเราทำได้มาถึงระดับ หนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ระดับขึ้นมาไต่ระดับขึ้นมาแล้วปุ๊บเราก็พัฒนา นะครับ เราไปทำตามขั้นตอนของมันไปผ่านนะประมาณนั้นแหละนะ ก็มันผ่านแล้วไงขั้นตอนแรกมันผ่านแล้วไอ้ที่เขาแนะนำขั้นตอนแรกๆก็ เพื่อที่จะข้ามขั้นตอนนี่แหละ <coughs> เรารู้แล้วนะ แล้วก็ข้ามขั้นตอนได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนๆ แล้วเราทีนี้เราก็แกะมันออกมาอุ้ย อุ้ย อะไรหลุดออกมาบ้างเนี่ยโอ้ยมันมีแบตในตัวด้วยเนี่ย แบตมันคงเสื่อมเลยเหรอมันคงนานแล้วแหละ พาร์ท <laughs> อันนี้ก็จะหลุดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับมันก็ถอดออกก่อนดีกว่านะครับเนี่ยสวิตช์มันอยู่นี่นะ โอ้สวิตช์มันดูสิครับ มันเป็นสวิตช์หมุนด้านข้างแบบนี้นี่มัน ให้ดูนะ <laughs> เห็นไหมครับรูปทรงมัน ไม่ใช่เหรียญบาทนะมันเป็นสวิตช์นะเนี่ย นะครับ ทีนี้การซ่อมพวกนี้ก็คงจะต้องหมุนออกมานะ นะครับหมุนออกมา เผื่อเพื่อนอยากจะซ่อมของตัวเองนะแล้วก็ซ่อมให้ เอ่ออะไรอะ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน หรือจะซ่อมเป็นการค้าก็แล้วแต่จะทำก็ทำกันอย่างเงี้ย ดึงมันออกมาก็ทำไมมันติด มันติดเนาะ <laughs> นะครับ แล้วก็ดึงมันออกมาอย่างเงี้ยปกติแล้วมันดึงได้ไหมเนี่ย เออเอา อุ้ยหลอดไฟมันแจ๋วเลยนะนี่อู้หลอดหลอดใหญ่เลยนะครับนะตัวนี้มันเป็นไฟฉายด้วยนะนี่ แอล อี ดี ใหญ่นะครับเนี่ย นะ มาดูตรงนี้ตรงไหนอะตรงนี้เนาะสวิตช์นะครับ สวิตช์ตรงนี้นี่นี่นี่ บางทีมันน่าสัมผัสมันไม่ได้ส่วนมากแล้วไอ้พวกนี้เอาขาดอีกแล้วนี่เอา อย่าลืมต่อด้วยนะครับเนี่ยมันขาดออกจากจุดนี้ สวิตช์พวกนี้มันมันบางมากนะครับ มันทำมาบางบางมันก็มีโอกาสที่จะเสียหายนั่นแหละ มีโอกาสที่มันจะไม่ไม่ต่อทางไฟฟ้ากันนะครับ ก็คืออาวุธสำคัญก็คือ มิเตอร์หัวแรง ไอ้ที่สำคัญไปกว่ามิเตอร์หัวแรงก็คือความรู้ความสามารถด้วยนะ <laughs> ความรู้กับความสามารถมันเป็นคนละอันกัน ความรู้คือรู้สามารถคือสามารถที่จะทำได้ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดก็มี มันก็เป็นความรู้ของคนอื่นเขา รู้มากแต่ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ อ่ะดู ทีนี้มันอยู่ตรงเนี้ย แบบหัวหน้างานเห็นไหมหัวหน้างานหัวหน้างานใหญ่ๆมีความรู้นะแต่บางคนไม่มีความสามารถทำเองไม่ได้ สั่งลูกน้องสั่งเลย นั่นเห็นไหมจริงๆด้วยนะเห็นไหม มันไม่ต่อนะ เนี่ย วัดโอห์มไม่ดูก็เอ้ยวัดวัดเอาเสียงก็ได้ เนี่ยมันเปิดหรือเปล่า มันเปิดแล้วนะแต่สวิตช์มันไม่ต่อ เนี่ยมันก็เป็นอยู่แค่เนี่ยไอเนี่ยอยากจะฟังเสียงไหมถ้าเราต่อตรงสวิตช์มันจะเป็นยังไงอะดูหน่อยนะ บางคนก็เอาน้ำยามาฉีดอะไรก็ว่ากันไปนะครับการกู้คืนสวิตช์บางคนก็เปลี่ยนใหม่ เนี่ยดูนะ ดังไหม ช่างใหญ่ไม่ค่อยอยากจะทำนะพวกนี้ ช่างเล็กๆอย่างผมทำอยู่แต่ว่าทำเป็นบางครั้งคราวนะ แล้วทำให้ดู เดี๋ยวต่อตรงสวิตช์นะ ไม่เห็นดังเลยเว้ย ทำไมไม่ดัง เร่งเสียงหน่อยนะครับว่ามันจะดังได้ยังไงลำโพงลืมเสียบนะครับ <laughs> ว่ากันไปนะตัวนี้ เอฟ เอ็ม มันอยู่ตรงไหนนะปัดมาปรับมา เอฟ เอ็ม มันจะได้ฟดจวดจวด ฟังนะครับ อืมดังแล้ว มีคนมาไว้ใครมาวะเนี่ย นะครับเห็นไหมครับกันเห็นแล้วสวิตช์เสีย สายจัมก็เอามาจากมิเตอร์เนี่ยเนี่ยปรับมาที่สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์นี่นะเนี่ยเห็นไหม เออดังแล้วเนี่ยทีนี้เราก็แก้ไขสวิตช์ มันก็มีอยู่แค่นี้นะถ้ามันไหม้ก็เปลี่ยน ไอ ซี ตัวเนี้ยถ้ามันไม่ดังนะ แต่ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเสียหายไปถึงขั้น ไอ ซี ไหม้แล้วนะ เออเพราะว่าหนึ่งฮะมันไม่มีแบตเตอรี่ แต่ก่อนนี้มันมีแบตเตอรี่แบบคาดไอไอไอโคมไฟคาดหัวแล้วมีสายจากแบตเตอรี่กรดเนี่ยพวกนั้นเนี่ย ตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยเขาก็เวลาแบตมันหมดไม่มีไม่มีตังไปซื้อแบตเตอรี่ถ่าน ก็แบตเตอรี่พวกนั้นมาต่อเข้าแล้วมันก็พัง แต่ทุกวันนี้มันมันไม่เป็นแบบนั้นแหละ ไอ้ที่เสียบ่อยๆก็บางทีดื้อคนคนผู้เขาใช้เขาดื้อก็ต่อลำโพง บ้าง อืม ไป ดี ไอ วาย บ้าง มั่วนิ่มบ้าง โอ้เยอะแยะนะครับ นี่ไงสวิตช์ ล้างตรงไหน ล้างตรงนี้ก็ได้เนี่ย ขูดขูดหน่อยนึงเนี่ย เปลี่ยนใหม่ก็ได้ นี่ผมไม่เปลี่ยนนะ ผมไม่มีสวิตช์ตัวนี้ แล้วผมก็ขี้เกียจไปซื้อด้วยนะเพื่อนนะ สุดท้ายแล้วนี่ได้ยี่สิบบาทนะ ผมยังบอกเลย เนี่ยผมล้างสวิตช์นี่ผมคิดค่าแรงแล้วแหละยี่สิบบาท เอาแค่นั้นเนี่ย นะครับ อุ้ยบางคนบอกห้าสิบเลยไม่ได้บอกไม่เอาไม่เอายี่สิบบาทก็พอแล้วค่ากาแฟ <laughs> อย่างนั้นนะครับ อ่าถ้าเด็กๆเขาทำก็เป็นค่ากาแฟค่าอะไรเข้าไปยี่สิบบาทแล้ว มันเป็นแบบนั้นนะครับ โอ้แล้วมันจะโฆษณาอะไรวะเนี่ย โอ้อันนี้มันโฆษณาวัคซีน โฆษณาวัคซีนดีนักหนานะครับ แต่ว่าฉีดแล้วก็ยังติดอยู่ โอ้นี่ขาดอีกแล้วเนี่ยไอ้อะไรเนี่ยโฆษณาวัคซีนบ้านเพื่อนมีไหมครับ บ้านผมนี่มีในโฆษณาวัคซีนเนี่ย ฉีดแล้วก็อ่อนเปลี้ยเสียขาก็มีอ่อนเปลี้ยลุกไม่ขึ้นก็มีโอ้มันมากมายจริงเลย มันมีโซเชียลนะ <laughs> นะครับนี่เลย แล้วก็ซ่อมจริงๆนะผมคิดค่าแรงยี่สิบบาทเองนะเนี่ยไอ้ที่ทำเนี่ย ทำเยอะอยู่นะเนี่ยยี่สิบบาท ว่ากันไปนะครับบางคนเคลือบตะกั่วเข้าไปอีกนะครับตรงนี้ ตรงสวิตช์ บางคนก็เอาไอ้นั่นมาไอ้อะไรอะ ไอ้น้ำยามาฉีดนะ ได้หมดนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำได้บางคนก็เปลี่ยนใหม่อย่างเช่นสวิตช์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าซื้อสวิตช์ตัวนี้มาในราคายี่สิบบาท เปลี่ยน รวมค่าแรงค่าช่างแล้วเป็นสี่สิบบาทสุดท้ายแล้วก็ได้ยี่สิบบาทคือเก่า สุดท้ายแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นคือเก่านี่ไง โอ้ยอาการทำไมมันง่ายอย่างงี้วะเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยแจ็คนี้ก็ซื้อมาก็เอามาใส่ปุ๊บคิดเท่าไหร่ห้าสิบบาท ได้เท่าไหร่ก็ได้ยี่สิบบาทคือเก่า งานมันระดับระดับการคิดราคาของงานมันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของพื้นที่ด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าโอ้โห ค่าแรงมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้มันมันไม่เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะ อืมค่าแรงแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะค่าแรงขั้นต่ำมันไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมันจะมันมันจะไม่มีสูตรตายตัวนะครับว่าจะต้องซื้อมาในราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะเปลี่ยนไปคิดค่าแรงยังไงไอ้ตรงนี้มันไม่เป็นมาตรฐานนะครับ เศรษฐกิจดีหน่อยค่าครองชีพสูงหน่อยก็ ก็คิดค่าแรงสูงไปก็ค่าครองชีพก็สูงไปคือเก่ามันนั่นแหละ
เป็นตัวอย่างแก่ ถูกแล้ว อาจารย์ควรจะทำเป็นตัวอย่างแก่ลูกศิษย์ของตน
นั่นแหละอาจารย์ควรจะเป็นอะไร
ไม่ถือว่าท่านติ
มันบางคนก็ถามมา ซ่อมตัวนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงแบบไหน ในส่วนของราคามันมันไม่เป็นมาตรฐานนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนจะคิดราคาเลยนะครับ อะไรที่ได้มาก็ คนละราคาอีกซื้อแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางคนก็ถามว่าซื้ออะไรจากร้านไหนมันบอกไม่ได้อย่างนั้นนะครับมันก็เหมือนกับการไปโฆษณาร้านเขา มันไม่มีใครสนับสนุนผมนะเนี่ย ร้านค้าอะไรเนี่ย นะครับ แล้วทีนี้พอเราเอาร้านเขามาโฆษณาแล้วเขาไม่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยมันมันพูดวายไหมล่ะเพื่อนมันมันพูดไม่ได้นะหนึ่งนะไม่ต้องถามผมเลย ซื้ออะไรจากร้านไหนซ่อมกี่บาทไม่ต้องไปถามเนี่ยตรงนี้ผมตอบไม่ได้
เชื้อให้กับคนในครอบครัวได้ส่วนหนึ่ง ดอกเตอร์นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพลศึกษากล่าวว่า ศูนย์แรกรับและส่งต่อนี้จะช่วยให้ผู้ติดเชื้อ
จบแล้วนะครับนะการซ่อม วิทยุง่ายมากนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ เป็นแนวทางเด้อ นะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ